สวัสดีค่ะ ดิฉันวัชรพงษ์แย้มมีศรี
ผมนายนวริศพวงศ์
พวกเราเป็นตัวแทนจากรายวิชา จี อี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Section หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง กลุ่มที่ เจ็ด ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเรามีโครงการดีๆ ที่จะเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาร่วมรณรงค์นะคะ ซึ่งซึ่งโครงการนี้มีชื่อโครงการว่าอะไรคะคุณโบ
โครงการรักน้ำ Stop Hand ครับ
โครงการรักน้ำ Stop Hand เป็นโครงการที่เชิญชวนให้พี่ๆน้องๆ ในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และประชาชนทั่วไปนะคะ ประหยัดทรัพยากรทางน้ำเพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบตามมา
โครงการของเราจัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักกับการประหยัดทรัพยากรน้ำ เนื่องจากในปัจจุบัน ภัยธรรมชาติได้คุกคามโลกของเราเป็นอย่างมาก ซึ่งภัยธรรมชาตินี้เกิดจากอะไรบ้างครับคุณแอน
ก็อย่างเช่นภัยแล้งแล้วก็การขาดแคลนน้ำนะคะ ภัยแล้งและการขาดแคลนน้ำจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้คนที่ประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งอาชีพเกษตรกรต้องใช้น้ำเป็นจำนวนมากเพื่อเพาะปลูกผักผลไม้
เราไปตามหาผู้เข้าร่วมโครงการนี้กันดีกว่าครับ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปเริ่มโครงการนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อย่าโกรธกันเลย ยกโทษ
โครงการดีๆ เข้าไปเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พอจะมีเวลาว่างให้พวกหนูสักนิดนึงได้ไหมอะคะค่ะคือพวกหนูอะจัดโครงการดีๆ ชื่อโครงการว่าอะไรคะ
รักน้ำ
โครงการ Stop Hand ใช่ไหมอ่า
สตาร์แฮนใช่ค่ะ
ก็อยากให้พี่ลองทำแบบสอบถามให้หนูนิดนึงอะค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมีวิดีโอเปิดให้พี่ดู แล้วก็หลังจากวิดีโอเดี๋ยวทำแบบสอบถามอีกครั้งเนาะ เราจะมาถามพี่เขากันนะคะว่า จากที่ดูวิดีโอไปแล้วเนี่ย พี่เขารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะจากที่ได้ดูวิดีโอที่ให้ดูเมื่อ นี้นะคะพี่เอ่อจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมยังไงบ้างคะ
ก็คงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอะค่ะจากที่แปรงฟันเปิดน้ำทิ้งไว้ก็ปิดปิดก๊อกหรือไม่ก็เวลารดน้ำต้นไม้ก็เปลี่ยนจากสายยางเป็นที่รดน้ำต้นไม้แทน
ค่ะงั้นพวกเราขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการดีๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าค่ะ เข้ามาเลย ไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่าเข้ามาโอ้ยมีคนอยู่พอดีเลยค่ะ โอ้ล้างน้ำอยู่ด้วยพี่คะพอจะมีเวลาว่างให้หนูสักนิดนึงไหมคะค่ะพอดีพวกเรามาจากโครงการดีๆโครงการหนึ่งอะค่ะ คือว่าแบบเป็นโครงการที่มีชื่อว่ารักน้ำซอฟต์แพนนะคะอยากให้พี่ช่วยทำแบบสอบถามให้หน่อยอะค่ะ ค่ะ มือเปียกอยู่เลยค่ะ รอ แค่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่เขาดูวิดีโอกันเลยดีกว่า
ค่ะจากที่ได้ดูวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะพี่มีความรู้สึกคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ทำให้เรารู้จักการประหยัดน้ำอะค่ะรู้จักแบบ ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมให้เรา มีวินัยต่อตนเองไม่ให้เปิดน้ำทิ้งไว้อะค่ะ
ค่ะแล้วจากนี้ต่อไปแบบว่าในชีวิตประจำวันของพี่จะแบบว่าเรียนรู้ที่จะประหยัดน้ำอย่างนี้ไหมคะ
ก็
วิธีง่ายๆของพี่คืออะไรคะ
ก็เวลาอย่างเราล้างมือเราก็เปิดน้ำล้างแล้วพอเราล้างเสร็จเราก็ค่อยเปิดอีกรอบ
อ๋อคือไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ใช่ไหมคะค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาจิกให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจีจ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไป ก็บอกมาเลย เป็นเพียงคำถามเพื่อความเข้าใจ อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็ก จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจีจ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่ถ้าจีจ้าฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจีจ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็ก
เมื่อเกิดปัญหาในภัยธรรมชาติใน ปัจจุบันนี้จะทำจะส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อพวกเราด้วยใช่ไหมคะคุณโบ
ใช่ครับมันจะส่งผลกระทบต่อพวกเราในระระยะยาว
และที่สำคัญไม่ใช่ว่าจะส่งผลกระทบต่อพวกชาวเกษตรกรอย่างเดียวทำให้ประเทศไทยเราขาดแคลนน้ำและไม่มีน้ำใช้ ไม่มีน้ำดื่ม ไม่มีน้ำอาบอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณโบ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็ กลุ่มของพวกเราจึงขอเชิญ เพื่อนๆทุกคนมาช่วยกันรณรงค์การประหยัดน้ำเพื่อที่จะได้มีน้ำใช้กันในอนาคตและไม่เดือดร้อนต่อประเทศค่ะ
แฟนนั้นมีแต่ก็เหมือนไม่มี วันหนึ่งในรอบปีโชคดีถึงได้เจอ สถานะฉันตอนเนี้ยเนอะเรอยังวันเวอวันเวอโสดแต่ไม่สนิทไง ก็พี่แกเล่นละลายหายตัว เพื่อนก็อำจนน่ากลัว